ตังค์แล้วเขาก็ไปนอน เขาก็ให้เราบอกว่าเล่นไปเลย นอนรอ
เขาบอกแล้วแต่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
แม่งแน่นเท่าพี่วานเลย
เฮ้ย อย่าไปชมมัน
ไม่ได้ชม เพราะว่าเล่นแบบว่าเล่นคนได้ เล่นแบบเล่นคนเดียว ไม่มีใครเล่น
อ๋อ เฮ้ย โอ้โห พี่ชาติ อะไรเนี่ย ไม่เตรียมพร้อมเลย โอ้ย น้ากลัวขุนขนาดนั้นเลยเหรอ ง้างดิ โอ้ย แค่นี้เอง เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเรา เจ็บแล้วเรา เจ็บเข่า
เจ็บอย่างเดียว
เอ้ย สุดยอดหลวงปอน พัวพัน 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 เอ้ย จูเนียร์ว่าง จูเนียร์ว่าง ไป จูเนียร์ เปิดไปนะเริง เปิดไป เปิดไป โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ จูเนียร์ข้างหลัง เอ้า จูเนียร์ไปไหนละ ยิงดิ ยิงเลย ยิงเลย
ไอ้ห้องสีม่วงในห้องแกใช่ไหม
<laughs> บางห้องทำเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ โอ้ย กองหลังมันต้องเคลียร์อย่างนี้ สุดยอดหลวงปอน ค้างหน่อย โอ้โห จูเนียร์
เก็บพวงนี่ ไอ้หญิงก็บอกว่า โอ้โห จะเก็บไว้ทำไม เราจะซื้อใหม่ให้
เรียบร้อย
จะเก็บไว้อยู่ ก็ปวดหัวมันเอา แล้วแต่คุณแล้วกัน ที่นั้นเขาเห็น เฮ้ย พิงอยู่เปล่า พิงอยู่เปล่า
อ้าว
ที่ห้องทาสีสีขาวหมดแล้ว สั่งสีอยู่
อุ้ย โอ้ ขุนกินน้ำเริงไม่ได้เลยว่ะ
กูยังงงเลยกูเลย
สองพี่ตี
ผมยังไม่เคยไปใกล้เฮียนุ้ยเลย
กูเมา กูก็ไม่เมา วันนี้กูไม่หนี กูไม่นอน แล้วก็ลงมาจับต้นมะป่ากันแล้วติด
เนี่ย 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 เรียบร้อย
อะไรอะ
2-0 นี่ ลงกับม่วงเขียวเจอกันเองอะ
ต่อคู่อะ
ม่วงเขียวอีกแล้วเหรอ
ม่วงเขียวไอ้แม่หัวเราะเลยเว้ย
วัดเล่นหน้าเลย เดี๋ยวมึงเล่นหน้า
เอาเลือกเอาตัวเก่งๆ เลยวัดไป
อะไร
จะได้สองนะ
สองอะไร เกมแรก
ก็ใช่ไง เอาอันนี้ไปไง
อะไรไป
เอาฟิลกับเก่งไง
โอ้ย ไม่เอามา
เอาแล้วมึงจะเอาใคร มึงมีอยู่สองสามตัวแน่ ได้อยู่ ได้อยู่ สอย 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 เฮ้ย ทะลุช่องดีจังวะ เดี๋ยวนะ จูเนียร์ จูเนียร์ พี่ชาดะ พอ พอ พอ
เลี้ยง เลี้ยง